สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะอยู่กับผมเกมมี่กับรายการ aerosmith steve vai นะฮะวันนี้เป็นเทปพิเศษสุดๆจริงๆนะครับสำหรับรายการมาโชว์คลิปนะฮะวันนี้ก็ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะฮะกับ aerosmith steve vai นะฮะก็ไม่ได้พบเจอกันกับผมแล้วก็เทพโจวันนี้อยากจะบอกว่าเทพโจหล่อมาก
สวัสดีนะเราไม่ได้เจอกันประมาณเดือนกว่าเกือบสองเดือนก็หมายความว่ารายการของผมยังคงอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ยังคงเป็นรายการที่เหมาะสมกับสำหรับนักดนตรีนักศึกษาหรือว่าทางด้านศาสนาหรือว่าด้านของการช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัยอย่างเช่นการรวมน้ำใจของเจ้าพ่อมือขวาอำเภอลำพูนมงไมโครช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะขอบคุณครับ
แน่เปิดตัวซะยืดยาวเชียวนะฮะเป็นสไตล์ของเทพโจอยู่แล้วนะฮะวันนี้มาพร้อมกับทรงผมใหม่และก็สีผมใหม่นะฮะขอทราบแรงบันดาลใจนิดนึงมายังไงสีนี้ทรงนี้
มาจากการการเล่นสงกรานต์นะวันสงกรานต์ก็คือว่าผมเห็นเขาไม่รู้ว่าใช้สีผมไงผมก็เลยก็ขอเล่นด้วยสักหน่อยนะ <laughs> ขอบคุณนะ
ก็คือสงกรานต์นี่มันเป็นสีสันนะฮะต้องทำสีผมดูดูดูไปก็เกาหลีอยู่นะ
ก็ก็เล็กน้อยนะฮะก็แต่ก็ยังดูเป็นมีความเป็นไทยอยู่ก็คือว่าผิวพรรณแล้วก็รูปร่างหน้าตาก็ส่วนสูงหรือว่าน้ำหนักอะไรก็ยังเป็นชาวไทยเหมือนเดิมผมคนไทยนะเกิดในเมืองไทยนะขอบคุณครับ
โอเควันนี้เรามีของขวัญมาจากบุคคลท่านหนึ่งที่เทพโจมักจะกล่าวถึงในคลิปหลายๆภาคที่ผ่านมานะฮะวันนี้ได้มีโอกาสนำมาให้เทพโจสักทีนะฮะเป็นของขวัญจากพี่หนุ่ยอำพลลำพูนนะฮะหลายๆคนอาจจะไม่เชื่อแต่ว่าวันนี้มาแล้วนะฮะมอบเลยแล้วกันนะฮะอย่างแรกก็เป็นเสื้อยืดอ่ะอ่ะโชว์หน่อยนี่แน่นะฮะตัวนี้ก็เป็นเสื้อที่พี่หนุ่ยอ่าเป็นเหมือนเสื้อที่ทำใช้ในการแสดงนะฮะเพื่อช่วยผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมเมื่อประมาณเกือบสองปีที่แล้วนะฮะส่งมาให้เทพโจรู้สึกไงกับเสื้อตัวนี้
ดีใจมากนะผมต้องผมชอบมากนะพี่หนุ่ยอำเภอลำพูนไมโครเจ้าพ่อมือขวานะฮะขอบคุณมากครับขอบผมชอบจริงนะฮะผมติดตามตั้งแต่เล็กแล้วนะฮะวงไมโครนะเจ้าพ่อมือขวาไมโครนะครับ
ยังไม่หมดเท่านี้นะฮะมีอีกอันนึงแบบทีเด็ดมากหลายๆคนเห็นน่าจะอิจฉาอิจฉาพอสมควรเลยล่ะนะฮะ อ่ะโชว์หน่อย ทันทัน นี่แน่ เป็นโปสเตอร์นะฮะ โปสเตอร์จากพี่หนุ่ยอำพลลำพูนนะฮะพร้อมลายเซ็นคืออันเนี้ย พี่หนุ่ยเซ็นไว้ตั้งแต่ก่อนช่วงปีใหม่แล้วแต่ว่าเพิ่งได้ส่งมาแล้วผมก็เพิ่งมีโอกาสได้เอามา มอบให้กับเทพโจนะฮะ Happy New Year สองพันสิบสาม for เทพโจ นะฮะรู้สึกยังไงกับ โปสเตอร์ใบนี้ฮะ
ดีใจมากครับที่พี่หน่วย ให้ของขวัญผมมาก็คือว่าให้ สิ่งที่ผม ประทับใจมากสำหรับวงไมโครนะฮะเมื่อก่อนผมชอบวงไมโครมากเป็นชีวิตจิตใจแต่ เดี๋ยวนี้ผมก็รู้สึกว่าอ่าผมเข้าถึงขนาดนี้ก็พี่หนุ่ยอ่าเขามอบ รูปภาพโปสการ์ดขนาดนี้ให้ผมก็ผมดีใจที่สุดในชีวิตนะฮะและประทับใจอีกที่สุดในวงการดนตรีร็อกของทั่วโลกขอบคุณครับ
ที่สุดของดนตรีร็อกแล้วนะฮะสำหรับโปสเตอร์ใบนี้นะฮะ เอามาให้เทพโจนี่เพื่อนๆพี่ๆผมหลายๆคนที่ติดตามวงไมโครยังแบบโหยอิจฉามากเลยชอบไมโครชอบพี่หนุ่ยมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้รับของขวัญพิเศษพิเศษอย่างนี้นะฮะก็ขอขอบคุณพี่หนุ่ยไมโครนะฮะพี่หนุ่ยอำพลลำพูนมาณที่นี้ด้วยนะฮะอ่ะเรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าเทปนี้เทปพิเศษสำหรับรายการมาโชว์คลิปนะฮะ เคยดูมาโชว์คลิปไหม
อ๋อยังเลยนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวน่าจะได้ดูกันเทปนี้แหละเทปที่เราสัมภาษณ์กันนี่แหละมาพูดถึงประเด็นนะฮะที่ตอนนี้กำลังเป็นที่แบบฮอตฮิตมากเลย ในสังคมไทยบ้านเราก็คือเพลงเพลงหนึ่งนะฮะชื่อเพลงว่ารักต้องเปิดแน่นอกแล้วก็จะมี เต้นแบบ cover ตามเพลงคือฮิตมากเลย ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงฮิตอะไรขนาดนี้ให้คำนิยามหน่อย ทำไมมันแน่นอกแล้วมันต้องยกออกนะแน่นอกแล้วยกออกเนี่ย
ก็เหมือนกับแบบว่า เราช่วยเหลือความ ทุกข์ยากเดือด ความ ทุกข์ยากของบุคคลคนหนึ่งหรือว่าบุคคลเป็นกลุ่มใหญ่หรือว่าที่เขาประสบความเดือดร้อนแล้วเราช่วยเหลือเขาด้วยความ มีน้ำใจนั่นคือ คนไทยมีน้ำใจหรือเปล่าอย่างเช่นเพลงของพี่หนุ่ยไมโครที่เขาร้องออกมานั้นหมายความว่า ก็อยู่ในลักษณะของผู้ที่ผิดหวังในชีวิตกำลังจะหมด สิ้นหวังชีวิตของเขากำลังจะสิ้นหวังแต่ทีนี้ เรา เป็นผู้ที่ไปช่วยเหลือเขา ให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากแล้วก็เดือดร้อนต่อความสิ้นหวังในชีวิตของเขาทั่วโลกนะขอบคุณครับ
อันนี้คือแน่นอกเหรอ
อันนี้คือผมพูดถึงในด้านของความไม่ไม่ใช่พูดถึงความเราพูดผมพูดถึงรายการนี้ก็คือว่ารายการนี้เป็นศีลธรรมการช่วยเหลือผู้เดือดร้อนผู้ที่ เขากำลังจะสิ้นหวังในชีวิตนั่นคือเป็นเป็นรายการแห่งศีลธรรมนะครับครับ
โอเคนะฮะเรามักจะได้ความหมายที่ลึกซึ้ง กว่าที่คนทั่วไปจะเข้าใจจากเทพโจเสมอนะฮะนี่คือความหมายของคำว่าแน่นอกแล้วก็ต้องยกออกนะฮะ โอเค อีกสักหนึ่งคำถามแล้วกันนะฮะวันนี้อยู่กันสั้นๆ นะฮะล่าสุดนี่ manchester united นะแมนยูนะเพิ่งจะได้แชมป์ ลีกสูงสุดสมัยที่ยี่สิบไปนะฮะรู้สึกยังไงสำหรับเด็กผี ไม่ใช่เด็กผีที่เทพโจเป็นเด็กโขงนะฮะ
อ๋อเขา แต่ผมชอบเขานะฮะ เขาเก่งแล้วฮะ เขาก็ถึงที่สุดของเขาแล้วเขาหมดแล้วนะฮะ หมดหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาไม่รู้ว่าจะจะให้อะไรกับแมนยูแล้วแล้วแมนยูทำได้นะขอบคุณนะ
อ่ะและที่เป็นข่าวร้ายแย่กว่านั้นนะฮะสำหรับเด็กผีทุกคนทั่วโลก sir alex ferguson ประกาศวางมือจากการเป็นผู้จัดการทีมแล้วนะฮะ รู้สึกใจหายเหมือนกันนะฮะมีคุณพอจะทราบไหมว่าทำไมเขาถึงประกาศเลิกคุมทีมทั้งๆที่ ทุกอย่างกำลังไปได้ดีเลย
ไม่มีอะไรในโลกอีกแล้วนะสำหรับชีวิตของเขานะเขาประสบความสำเร็จในด้านของความ การความคิดที่ เขาหวังไว้ในอนาคตของเขาก็คือว่าเขาอยากเป็นผู้จัดการทีมที่โด่งดังแล้วก็ได้แชมป์ระดับโลกนะ แล้วเขาทำได้ ด้วยความมุ่งมั่นเขาใช้สติปัญญาแล้วก็ทุ่มเทให้กับทีม แล้วก็ ต่อสู้ อุปสรรคต่างๆในชีวิตของการเล่นฟุตบอลนะของทีมการคุมทีมแล้วแม้แต่การเริ่มเล่นฟุตบอลใหม่ๆของเขาซึ่งเขาชอบมากแล้วก็เขาประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาจนเขาไม่รู้เขาไม่อยากจะที่จะ ทำอะไรต่อไปแล้วนอกจากว่า สละ manchester united ให้เป็นอิสระและสู่ ความเป็นอิสรภาพแห่งเสรีภาพแห่ง อิสรภาพแห่ง manchester united ของ ทีมฟุตบอลของเขานะอย่าง เป็นทางการทั่วโลกนะขอบคุณครับ
แหม่ลึกซึ้งสุดๆจริงๆนะฮะ เด็กผีได้ยินอย่างนี้ก็น่าจะประทับใจนะฮะสำหรับ วาทะของเทพโจนะฮะที่กล่าวมาอ่ะส่งท้ายแล้วร้องเพลงของพี่หนุ่ยอำพลสักหนึ่งผลงานเพลงไหม
อ๋อก็ได้นะฮะ เอาเป็นเพลงขอเป็นเพลง คนไม่มีสิทธิ์จะ
อ่าโอเคเลย
อยู่อย่างคนไม่มีสิทธิ์ ก็ผิดตั้งแต่วันที่เราเกิด เจ็บอย่างไร ก็ทนไปเถิด จะเกิดอะไรก็จะทน หากว่าเธอสิ้นเยื่อใย ประโยชน์อะไรที่จะบ่น อยู่อย่างดินต้องเจียมตน ต้องอดต้องทนเพราะเข้าใจ เมื่อเธอไม่รักก็ช่างเถิด มันถูกอยู่แล้วที่เธอไป หากเป็นเรา ไม่ถูกใจใคร ก็คงต้องทำไปอย่างนั้นเหมือนกัน ขอบคุณนะ
แหมสุดยอดจริงๆนะฮะคนไม่มีสิทธิ์จากวงไมโครนะฮะอ่ะวันนี้ส่งท้ายกับ คำคมเด็ดๆจากเทพโจสักหนึ่งคำคมนะฮะ
เอาง่ายๆนะนั่นคือว่า เราอยู่ในโลกนะฮะ เราควรจะ ขึ้นสู่อิสรภาพนะไม่ใช่ตก เป็นทาสให้เขากักขังนะขอบคุณนะ
โอ้โห
อย่างเช่น เสรีภาพประชาธิปไตยหรือว่าประชาธิปไตยหรือว่า เสรีภาพหรือประชาธิปไตยนะขอบคุณนะ
โอเคนะฮะทิ้งท้ายกับการปล่อยใหญ่สุดคลาสสิกสักหนึ่งที โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เพียงพอแล้วนะฮะ ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้กับรายการ aerosmith steve vai กับผมเกมมี่และก็เทพโจนะฮะ เจอกันในรายการมาโชว์คลิปนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะ แล้วพบกันใหม่เมื่อ เมื่ออะไรดี
เมื่อทุกคนพร้อมนะฮะ
เมื่อทุกคนพร้อมและผมกับเทพโจพร้อมด้วยนะฮะ ลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ